นั้นที่ทำไงคะที่ก่อนที่จะมาเออตอนที่จะมาอยู่โรงแรมมนเทียนตะเวนหางาน
ค่ะ
ก็ไปทำมาบริษัท อ่าไอ้เกาะตะปีสามดิปีสาม
ค่ะ
ปีสามก็ออกไปไปทำบริษัทสีเคนิเทคออกแบบสีให้เขาเสร็จแล้วบริษัทข้างๆเป็นบริษัทเดียวกัน กับเป็นคนแขกในในห้างชื่อ เอ่อชัยสิงห์นฤล่า เป็นเป็นบริษัทเคนิอ่าคิงเทค แล้วเคนิเทคเคนิเทคทำสีคิงเทคทำถุงยาง
อืม คิงเทคทำ
แล้วพี่ก็เข้าไปในตรงนั้นแล้วมันทำสองบริษัทพี่ก็เลยออกแบบถุงยางอนามัยสีต่างๆ
อ๋อพี่พี่ไม่ได้ไป
ออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบกล่อง
อ๋อไปออกแบบ อ๋อ
ออกแบบถุงยางเฮ้ยเราไม่ควรจะมีสีเดียวนะควรจะมีสีนู้นสีนี้สนุกสน เป็นคนทะลึ่งเป็นคนตลกอยู่แล้วไง
เป็นคนใส่รสเป็นคนใส่รสให้กับเอ่อรสชาติให้กับอเดได้ได้ใช่ไหมคะอ๋อเป็นสี
รสชาติยังไม่มีตอนนั้นแค่เปลี่ยนสี เราควรจะมีอะไรลูกเล่นนะตะปุ่มตะป่ำตะแป่มอะไรเงี้ยอย่างคนเขาฝังมุกอ่ะ
อ่า
เราก็ใส่มันไปเลยไหม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมัน ที่ผิวไม่เรียบอะไรพวกนั้นใช่ไหมคะ
เอ อตั้งแต่สมัยพี่แล้ว King Tech
อื
ยี่ห้อแรกของประเทศไทย
ม พี่เป็นคนคิดนี่เอง
ก็คิดกับพี่กับพี่อาวุธไงเปลี่ยนสีสันอะไรเนี่ยถ้าเขาไม่อนุมัติมันก็ไม่ได้ออกมาแบบแบบนี้
อืม
เนี่ยที่ทำนะ
อันเนี้ยมันใช้ประสบการณ์โซนที่เป็นช่างศิลป์หรือว่าใช้ประสบการณ์โซนที่ว่า
<laughs> อันนั้นอันนั้นคือหลายประสบการณ์เพราะว่าหนึ่งเราก็รู้ว่ามีคนฝังมุกมีคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเอามุกไปใส่ตรงนั้นคนไม่ต้องฝังนึกออกไหมมันก็ใช้ตรงนั้นได้เลยแล้วเขาก็ทำเรียนแบบออกมา
อ่าอ่า อ๋อ
หรอก สลากน้ำปลาปิดโรงน้ำปลาก่อนจะมาทำคิงเทคไปเขาเขียนว่า
อืม
สมัครศิลป์รับศิลปกรรม
อ่า
โอ้ยกูได้งานแล้วศิลปกรรมจบจบช่างศิลป์ปีสามเขาก็เอาแล้ววุฒิง่ายๆไปถึงสมัครเลยโอเคพรุ่งนี้มาทำงานนะครับเงินเดือนตอนนั้นสองพันห้า สองพันหรือสองพันห้าเนี่ยไปเลยอยู่บางรักไปนั่งรถแต่งหล่อถูกไทยไปเลยแต่งเข้าโรงโรงงาน โอ้แต่งตัวอย่างนี้เลยเหรอ บอกครับมาทำงานออกแบบสลากน้ำปลาหรือออกแบบกล่องอะไรเปล่าไม่ ติดสลากน้ำปลา
ที่แปะบนขวดเลยอะนะคะอ๋อ
เอาขวดมาแล้วก็ทากาว แล้วก็
แปะ
ขีดไม้บรรทัดอันเนี้ยศิลปะคือต้องให้มันตรง นึกออกป่ะ
อ๋อเมื่อก่อนมันยังไม่มีแบบเครื่องจักรที่แบบยังไม่แบบปั๊มปั๊มลงขวดให้เรา
มันไม่มี แล้วก็ติดไอ้ไอ้เนี่ย สรรพากร ทา แปะติดไอ้นี่